สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเอากระดุมกางเกงยีนออกนะครับ กางเกงยีนที่มันเป็น แบบตอกแบบนี้นะครับ ว่าจะเอาออกยังไงนะครับในการซ่อมผ้านะครับ หรือจะเปลี่ยนกางเกงยีนนะครับเป็นซิปหรือ จะเปลี่ยนหัวกระดุมนะครับนะ ก่อนอื่นเรานะครับเราต้องใช้คีมนะครับคีมแบบนี้นะครับคีมแบบนี้หัวประมาณนี้นะครับ หัวที่ใช้ตัดนะครับนะ เราก็มาทำตรงนี้นะฮะเห็นไหมข้างหลังนะครับ เราก็ใช้คีม
ครีมรุ่นอะไรคะ
ตัดนะครับ ตัด
น้องชายอยากรู้ครีมรุ่นอะไร
อย่าเพิ่งตัดไปทีเดียวนะครับค่อยๆ ตัดไปหน่อยตัด ค่อยๆทำงี้นะครับถ้าตัดไปทีเดียวนะครับ ทำแล้วนะครับ มันจะโดนกางเกงยีนเสียหายนะครับ เราก็นี่ค่อยๆแงะเห็นไหม ง่ายไหมครับ พอตัวนั้นกระเด็นออกไปนะครับเราก็ดึงมาเลยง่ายๆนะครับ นี่ ค่อยๆดึง อาจจะติดอยู่ก็ได้ ดึงอึ๊บ นี่เป็นแบบนี้นะครับนะ เราก็ออกนะครับ โดยไม่ทำให้กางเกงเสียหายนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เลย เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจน เสร็จนะครับนี่แบบนี้นะครับ เราก็ดึงออกนี่ตัวนี้ออกง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้ ค่อยทำค่อยๆทำนะครับ นี่ นะครับ ออกปุ๊บออกง่ายๆนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปใส่ซิปก็ได้หรือจะเปลี่ยนเป็นหัวใหม่ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นหัว นี่ไหนนะ เปลี่ยนเป็นหัวแบบนี้ สวยๆอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ได้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอา หมุดข้างหลังมาตอกนะครับตัวใหม่นะครับนี่เลยโอเค เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ